สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกับวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเรื่องรำวงมาตรฐานไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนกันเรื่องต่อไป เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 อธิบายเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานได้ ข้อที่ 2 แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานได้ และข้อที่ 3 เห็นคุณค่าและชื่นชมในการแสดงรำวงมาตรฐาน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องรำวงมาตรฐานกันเลยนะคะ การฝึกร้องเพลงงามแสงเดือนนะคะ เด็กๆก็จะต้องปรบมือให้ตรงตามจังหวะของเพลงนะคะ ดังนี้ค่ะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เล่าเล่นเพื่อสนุก เปลืองทุกข์ วายระกรรม ขอให้ เล่นฟ้อนรำ เพื่อสามัคคีเอ่ย เด็กๆสามารถฝึกปฏิบัติตามคุณครูได้เลยนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เกิดความถูกต้องและแม่นยำในการร้องเพลงค่ะ ค่ะเด็กๆเด็กๆได้ร้องเพลงงามแสงเดือนไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับท่ารำนะคะที่ใช้ในเพลงงามแสงเดือนค่ะ ค่ะท่ารำที่ใช้ในเพลงงามแสงเดือนนะคะก็คือท่าสอดสร้อยมาลาค่ะ โดยนะคะจะใช้นาฏยศัพท์นะคะก็คือการจีบและการตั้งวงนะคะ แบบนี้ค่ะ จีบจะอยู่ระดับนะคะชายพกหรือว่าหัวเข็มขัดค่ะส่วนตั้งวงเป็นตั้งวงบนนะคะ ปลายนิ้วนะคะจะอยู่ระดับหางคิ้วนั่นเองค่ะ โดยเราจะเริ่ม จากการสอดมือก่อนนะคะคุณครูจะให้เด็กๆนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะไปพร้อมๆกับคุณครูและก็ลองทำตามนะคะ เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 เราค่อยๆเปลี่ยนนะคะมือที่จีบปล่อยออกมือที่ตั้งวงจีบคว่ำนะคะจากนั้นพลิกมือขึ้นมาใน การนับครั้งที่ 5 6 7 8 แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าจะเปลี่ยนมือมาอยู่อีกข้างหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะท่าสอดสร้อยมาลาให้เด็กๆลองนับไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ 1 2 ค่อยๆเลื่อนมือค่ะ 3 4 ปล่อยจีบมือข้างที่ตั้งวงจีบจีบปล่อยออกเป็นตั้งวงหงายวงขึ้นนะคะไป ต่อค่ะ 5 6 7 8 เอียงศีรษะเล็กน้อยด้วยนะคะ ลองทบทวนใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มนับค่ะ 1 2 3 4 เปลี่ยนมือ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 นี่คือท่าสอดสร้อยมาลาที่เด็กๆต้องฝึกปฏิบัตินะคะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ เมื่อเด็กๆได้ฝึกปฏิบัติท่าสอดสร้อยมาลาไปแล้วใช่ไหมคะ เราจะมาย่ำเท้าให้ตรงกับจังหวะของการเปลี่ยนมือนั่นเองค่ะโดยการย่ำเท้าให้เด็กๆนะคะยกเท้าขึ้นมาแล้ววางลงไปอยู่กับที่ของตนเองนะคะโดยการย่ำเท้าจะไม่มีเสียงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาฝึกปฏิบัติท่าสอดสร้อยมาลา พร้อมกับขาที่ต้องย่ำเท้าให้ตรงกับจังหวะเพลง พร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนับเหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะร้องเพลงนะคะ ให้ลองปฏิบัติท่ากับขาให้เข้ากันก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ย่ำเท้าซ้ายก่อนนะคะ 1 2 3 4 เปลี่ยน 5 6 7 8 อย่าลืมเอียงนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มต้นที่เท้าซ้ายเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 ครั้งที่ 4 เปลี่ยนค่ะ 4 5 เดินมือ 6 7 8 เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 เด็กๆลองฝึกปฏิบัติให้เข้ากันทั้งมือและเท้านะคะ จะได้ฝึกปฏิบัติให้ตรงกับเนื้อเพลงได้ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ฝึกปฏิบัติส่วนมือและเท้าให้สัมพันธ์กันแล้ว เราจะมาฝึกปฏิบัติท่าให้เข้ากับเนื้อเพลงกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราเริ่มต้นจากการร้องเองก่อนนะคะ เด็กๆทำไปอย่างช้าๆตามคุณครูได้เลยนะคะ เรามาเริ่มฝึกปฏิบัติกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากการ เตรียมท่านะคะ สอดสร้อยมาลาขึ้น อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องย่ำเท้าซ้ายก่อนเสมอค่ะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องลา งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องลา งามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำ เราเล่นกันเพื่อสนุก เปลืองทุกข์ วายระกรรม ขอ ให้ เล่นฟ้อนรำ เพื่อ สามัคคี เอ่ย เด็กๆลองมาฝึกปฏิบัติอีกหนึ่งรอบนะคะ เริ่มต้นจากการเตรียมท่าสอดสร้อยมาลาไว้ค่ะ ย่ำเท้าซ้ายก่อนเสมอนะคะ เริ่มร้องเพลงไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้า เมื่ออยู่วงรำ งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่า งามใบหน้า เมื่ออยู่วงรำ เราเล่นกันเพื่อสนุก เปลืองทุกข์ วายระกรรม ขอให้ เล่นฟ้อนรำ เพื่อสามัคคี เอ่ย ข้อสังเกตก็คือเวลานักเรียนย่ำเท้านะคะ จะต้องย่อตัวลงเล็กน้อยนะคะ อย่าลืมเอียงศีรษะข้างมือจีบนะคะ ลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ
งามแสงเดือน ท่าสอดสร้อยมาลา
งามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ วายระกรรมขอ ให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้าเมื่ออยู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องล่างามใบหน้ เมื่ออยู่วงรำเราเล่นเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วเรามาพบกันใหม่กับการเรียนการสอนครั้งต่อไป หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใด คุณครูต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดหัวใจในช่องฉัตราพรครูอี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการติดตามค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เรื่องทุกข์ไว้ระกำขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคี